บรรยากาศยามเย็นนะคะ เครื่องบินนะคะ บินว่อนเลยนะคะ ตรงนี้เห็นเป็นสายเลยนะ นี่นะคะ เดินออกมา เดินออกมาต้องตกใจกับท้องฟ้า เพราะว่าจะชอบมายืนดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วแต่ก็ต้องตกใจ กับเส้นสายที่อยู่บนท้องฟ้านะคะ เครื่องบินก็บินบินไปบินมานู่นอันนู้นก็บินขึ้นสูงมากๆละมองอย่างเงี้ยก็จะเป็นศิลปะสวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นหลังเลิกงาน หลังเลิกงานผึ้งก็แวะซื้อของเนาะแวะซื้อของมา มันก็จะเป็นของใช้ในบ้านนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตเฉพาะแบบว่าของใช้ในบ้านโดยเฉพาะเลยนะ จะเป็นพวกน้ำยาอะไรต่างๆที่ในบ้านนั่นแหละ มันก็จะถูกมากๆเลยนะ อันนี้ส่วนมากเขาจะขายเป็นแบบว่าเป็นแพ็คๆเป็นคู่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆนะคะยังหอมเลยอันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาสำหรับทำความสะอาดในครัว หรือว่าเกี่ยวกับไอ้สนิมอะไรอย่างเงี้ย ที่เกี่ยวกับที่มันเป็นสนิมต่างๆมันจะออกดีนะอย่างเงี้ย ขัดแล้วเงาเลยเกี่ยวกับเป็นพวกไอ้ความมันนะคะเวลาเราทำกับข้าวอ่ะไอ้สิ่งมันๆอ่ะไขมันมันเกาะอย่างเงี้ย ฉีดอย่างเงี้ยเอาไว้สักประมาณ5นาทีอย่างเงี้ย ฉีดเอาไว้ก่อนแล้วถึงมาทำความสะอาด ใช้ดีดีนะคะเนี่ย แพ็คหนึ่งเขาส่วนมากเขาขายเป็นคู่ๆนะคะ ที่มันลดราคานะ ที่จริงอ่ะมันประมาณ300กว่าบาทเลยนะ แต่อันเนี้ยมันลดประมาณเกือบ50%เลยนะคะเนี่ย ส่วนมากผึ้งก็จะชอบไปซื้อที่นี่แหละค่ะ เขาก็จะขายเป็นคู่ๆอย่างเงี้ยนะคะ คู่ๆคู่อันเนี้ยโอ้โหแบบใหญ่มากเลยนะ มันไซส์แบบว่า XXL เลยนะคะ เนี่ยแบบใหญ่เลยนะ ขวดใหญ่เลยนะคะ ขวดหนึ่งนี่ก็ 1.7 ลิตรนะคะ เกือบ 2 ลิตรเลยนะ ขวดหนึ่งเนี่ยค่ะ คู่นี้ก็น่าจะประมาณเกือบ 400ค่ะ เกือบ 400 อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าใส่พวก มันจะเป็นถุงที่เป็นซิปอะค่ะ เนี่ย 2 แฟรงค์ก็ประมาณ 60-70 หรือเปล่า ตอนนี้ค่าเงินมันเท่าไหร่นะ 1 แฟรงค์แลกเป็นเงินไทยก็ประมาณ 39 หรือเปล่าเนี่ย ก็เอา 39 คูณกับ 2 เท่าไหร่ 78 หรือเปล่า เนี่ยอันนี้ก็เป็นแปรงสีฟัน อันนี้ก็คือซื้อเอาไว้สำหรับเวลาเราเดินทางอะค่ะ เดินทางไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อย่างเงี้ย ก็จะซื้อมาเป็นอย่างเงี้ย คู่คู่ เขาขายเป็นคู่คู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาบ้วนปากก็คู่หนึ่ง อันนี้ที่จริงอ่ะ เนี่ยราคามันอยู่ข้างบนราคาเต็มเนาะ10 แฟรงก์กว่า ลดลงมาก็เหลือ7แฟรงก์50นะคะ7แฟรงก์50ก็คูณ39เท่าไหร่อ่ะ300กว่าบาทหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ จะเป็น น้ำยา ขัดโถส้วม นี่ เพิ่งมีห้องน้ำ2ห้องเนาะ ผึ้งก็จะเอาไว้อย่างละห้องนะคะ เวลานั้นอะมันแบบมันเทได้สะดวกดี ขจัดคราบสิ่งสกปรกอะค่ะ มันจะแบบว่าทำความสะอาดได้เร็วอันเนี้ย ก็เลยซื้อมา แล้วก็เป็นน้ำยาล้างจาน บางทีผึ้งก็ล้างมือด้วย บางทีก็ใช้เครื่องล้างจานด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาบ้วนปาก ซื้อมา2แบบ แฟนผึ้งเขาจะใช้แบบอันนี้เนาะ ผึ้งก็จะใช้แบบนี้ น้ำยาบ้วนปาก อันนี้มันจะแรงกว่า มันจะแรงมากเลยนะคะ อันนี้มันจะไม่ค่อยแรง แล้วก็เป็นไอ้แพนทีนเนาะ นี่ซื้อมาแบบนี้เลย ขวดใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะว่าห้างเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับของใช้ในบ้าน ส่วนมากที่ไปเดินก็จะมีแต่ผู้หญิงอะค่ะ ที่ไปเดินกัน ก็จะเกี่ยวกับพวกเครื่องทำความสะอาดบ้าน แล้วก็เกี่ยวกับทำความสะอาดตั้งแต่หัวจรดเท้าของเราเนี่ยแหละ เสื้อผ้าอะไรเงี้ย ส่วนมากเขาจะขายแบบว่าถูกนะคะ แล้วก็ ขายเป็นแบบว่าใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็เป็นคู่เป็นแพ็คอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็1 ลิตรนะคะ ขวดเนี้ย1 ลิตร ใหญ่เลย ขวดใหญ่เลย เนี่ยแหละค่ะ เวลาเพิ่งเลิกงานอะ นอกจากของกินของใช้แล้วอะไรต่างๆ ส่วนมากผึ้งก็จะมีหน้าที่นะคะ ไปซื้อของพวกนี้แหละเข้าบ้าน ก็คือซื้อของกินของใช้อะไรคือ หน้าที่ของผึ้งคนเดียวแหละค่ะ เพราะว่าเวลาหลังเลิกงานอย่างเงี้ย ผึ้งก็จะแวะห้างเนาะ แต่ละห้าง เพราะว่ากว่าจะมาถึงบ้านมันก็ผ่านหลายห้างใช่ไหมคะ เพราะว่าแต่ละห้างมันจะขายของแบบว่า สินค้า ไอ้คุณภาพหรือไม่ก็จะเป็นไอ้เกี่ยวกับราคาถูกราคาแพงอย่างเงี้ย เราก็จะสำรวจเอาทุกๆร้านนะคะ สำรวจดูเอาพอเราแบบว่ารู้แล้วว่าตรงไหนมันเหมาะกับบ้านเรา มันเหมาะกับเราอย่างเงี้ย เราก็จะแวะแวะแวะนะคะ ก็ได้มาอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาผึ้งอะ ตื่นเช้านะคะ ผึ้งตื่นเช้าไปทำงานมากเลยนะ อันนี้ผึ้งก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ ผึ้ง ตื่นตี 3:30นะคะ เพราะว่าผึ้งต้องเข้างานตี 4:30นะคะ เพราะว่าไอ้เพื่อนที่ทำงานไม่สบายไง ถ้าเพื่อนที่ทำงานไม่สบายเราก็ต้องเข้างานเช้าหน่อยนะคะ อันเนี้ยเพราะว่าไอ้เวลาผึ้งซื้อของอย่างเงี้ยเนาะ ทุกๆครั้งถ้าของมันเยอะแยะมากมายนะ ผึ้งก็จะจดใส่ในมือถือเนี่ยแหละค่ะ จดแบบว่าเป็นไอ้ จดเอาไว้ว่าเราจะซื้ออะไรมาบ้าง เพราะว่าเวลาหลังเลิกงานอะเวลาเราแวะห้างเราก็จะดูเนาะว่า เราจะซื้ออะไรบ้าง เราจะได้ไม่ลืมอะค่ะ เพราะว่า ทุกๆครั้งอะมันก็หลายครั้งนะว่าลืมอะค่ะหลายครั้งที่ลืมซื้อของอย่างเงี้ยผึ้งก็จะใช้วิธีการจดเอาไว้ในมือถือเนี่ยแหละเมมเอาไว้นะคะ จดเอาไว้ในไอ้บันทึกอะบันทึกเอาไว้ว่าโอ้วันนี้อะไรหมดอะไรหมดอย่างเงี้ยเราก็จะจดเอาไว้ เวลาเราผ่านมาเราก็จะแวะแวะแวะนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยวันเนี้ยที่ซื้อเยอะเนาะเพราะว่าไอ้ ครั้งแรกอะเพิ่งกะว่าเพิ่งจะไปเดินแค่แป๊บเดียว แต่พอเดินไปเดินมา มันมีของแบบที่จำเป็นที่เราจะต้องใช้ในบ้านทั้งนั้นเลยนะคะ ผึ้งก็เลยหยิบมาเลย เพราะว่าเนี่ยมันก็ใช้ได้นานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้แต่ว่าไอ้ห้างที่ผึ้งไปเดินเนี่ยมันไม่มีของกินนะ มันจะเป็นแต่ของแห้งนะคะ ของแห้งกับของเป็นพวกแบบอะไรของใช้ในบ้านอย่างเงี้ยแหละ ของใช้ในบ้านของใช้ในร่างกายเรา โอ้ยเพิ่งเหนื่อยเหนื่อยนะคะเพิ่งเลิกงานกลับมา โอ้ย เพลียมากเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวไปเอายาคูมาดื่มก่อนนะคะ ดื่มแบบว่าให้กระชุ่มกระชวยสักนิดหนึ่งก่อน ยาคู ชื่นใจ เย็นเย็นนะคะ มันเย็นมันชื่นใจดิ วันนี้นะคะ ไอ้ผึ้งไง เลิกงานเสร็จนะ ผึ้งก็ลืมของที่ทำงานก็ต้องขับกลับไปอีกนะคะ ขับกลับไปแล้วก็ขับมา แล้วก็ได้มาแวะซื้อของเนี่ยแหละค่ะ กว่าจะกลับถึงบ้านเนาะ เพราะว่ามันเสียเวลาตรงที่เราลืมเนี่ยแหละค่ะ บางทีตื่นเช้ามากๆ สมองเรามันเบลอ บวกกับเวลาเราทำงานแล้วอะไรมันอยู่ในสมองเราเยอะแยะเนาะ เหมือนเราต้องแบ่งแยกสมองอย่างเงี้ย เหมือนเราต้องไว เพราะว่าการไปทำงานของผึ้งกับการใช้ชีวิตประจำวันอะมันจะตรง มันจะสวนทางกันเลยนะ เวลาไปทำงานนี่เราต้องใช้ความเร็วมากๆนะคะ เพราะว่าเราต้องแข่งกับเวลา แต่ว่าเวลาผึ้งไปแบบ พักผ่อนหย่อนใจอะไรเงี้ย ผึ้งจะใช้ชีวิตแบบตรงกันข้ามเลยนะ ผึ้งจะแบบเหมือนปล่อยตัวเหมือนเป็นคนแบบว่าเอื่อยเฉื่อยเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราไปทำงานทุกวันอะเราใช้ความเร็วมากๆอยู่แล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเสร็จพอเรามีวันพักอย่างเงี้ย เราก็จะเหมือนทำไอ้ ปรับสมดุลนะคะ ปรับร่างกายของเราให้มันสมดุลกันนะคะ เพราะว่า เราไปทำงานเราก็เร็วเร็วเร็วอยู่แล้วเนาะ เราแบบว่าใช้พลังงานเยอะนะคะ วันนี้นะคะผึ้งก็ ของนะคะ <laughs> เอาไปหลบ หลบ นี่ของที่ผึ้งได้มา ส่วนมากมันก็จะเป็นแพ็คๆคู่ๆอย่างนี้แหละค่ะ นอกจากซื้อของกินแล้วเราก็แวะซื้อของใช้ในบ้านต่อนะคะ ของกินครั้งที่แล้วเนาะที่ผึ้งไปเมืองหลวงมา หลังจากนั้นเสร็จก็แวะซื้อของพวกนี้แหละค่ะ ผึ้งก็จะมีหน้าที่ซื้อของกินของใช้ทุกทุกอย่างเลยนะคะในบ้านเนาะ ผึ้งก็ จะมีหน้าที่อย่างเงี้ยนะคะซื้อของตรงไหนถูกตรงไหนถูกกว่ากันร้านไหนถูกกว่ากันอย่างเงี้ยผึ้งก็จะแวะนะคะถ้าหากมันแบบ มันต่างกันไม่มากผึ้งก็จะแวะร้านที่ว่ามันถูกอะค่ะเพราะว่าไหนๆเราก็ขับผ่านมาอยู่แล้วเนาะ เนี่ยวันนี้นะคะผึ้งก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเนี่ยเพิ่งกลับมาเลย เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนแล้วล่ะค่ะเพราะว่าไอ้ตื่นเช้ามากนะคะตื่นเช้ามากสมองมันก็จะเบลอๆไอ้เวลาเราแบบ เหนื่อยๆเนาะสมองเรามันจะเบลอจริงๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย <laughs> วันนี้นะคะผึ้งก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ